สวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้เรามาพูดถึงข้อห้ามนะครับห้ามทำการเช็ควาล์วรั่วทางด้านฝาสูบเด็ดขาดนะครับทำไมผมถึงต้องอาออกมาทำคลิปคลิปนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาอ่าทำไมผมถึงต้องห้ามนะครับว่าอย่าทำการเอาน้ำมันใส่เบ้าฝาแล้วก็เอาลมเป่าทางช่อง port นะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาเราจะ test ให้ดูว่า ไอ้วาล์วเนี่ยนะครับวาล์วไอเสียมันไม่ได้รั่วนะวาล์วไอเสียไม่ได้รั่วนะอ่าอันนี้เราใส่น้ำมันลงไปนะอันนี้เราไม่ได้มองกล้องนะอ่า นะ อ่าไม่รั่วนะครับไม่รั่วนะครับตามนี้เลยนะครับมันไม่รั่วนะทิ้งไว้นานแล้วนะครับแต่ไอดีนะรั่วนะครับไอดีมันรั่วอยู่แล้วนะครับทุกท่านอันนี้ไอเสียไม่รั่วนะอ่าน้ำมันใส่เข้าไปเต็มเลยเนี่ยเต็มเลยนะเนี่ย นะครับไม่รั่วออกมานะครับเนี่ยไอเสียไม่รั่วนะเดี๋ยวเราเป่าให้ดูนะครับอ่าทีนี้ ไอ ดี เนี่ยมันรั่วอยู่แล้วนะครับจากคลิปที่ผ่านมานะครับคลิปที่ผ่านมาเราก็ test ให้ดูแล้วว่า ไอ ดี เนี่ยมันรั่วนะครับอันนี้ ไอ ดี นะ อ่า เนี่ยรั่วออกมาเลยให้เห็นเลยซึมเปียกออกมาเลยเห็นไหม นะ ไอ ดี เปียกดำออกมาเลยนะครับอ่ะทีนี้เรารู้แล้วนะว่าวาล์ว ไอ ดี มันรั่วไอเสียมันไม่ได้รั่วนะครับอ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการ วางกล้องตั้งกล้องก่อนเอาขาตั้งกล้องมาแล้วนะครับเดี๋ยวตั้งกล้องถ่ายให้ดูนะครับว่าทำไมนะครับ ถึงห้ามทำการเอาน้ำมันใส่เบ้าฝาสูบแล้วเอาลมเป่านะครับอ่าเดี๋ยวเป่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ครับทุกท่านอ่ะเราตั้งกล้องเป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับเป็นมืดๆยังไงไม่รู้นะ อ่ะนะครับเดี๋ยวเราเอาน้ำมันเทใส่ให้เต็มเบ้าฝานะครับเอาน้ำมันใส่ให้เต็มเบ้าฝาก่อนแบบนี้นะครับทีนี้เราก็จะใช้ลมในการเป่าเข้าตามช่อง port นะอ่าเมื่อกี้เราได้ทำการ test ให้ดูแล้วใช่ไหมว่า วาล์วไอเสียมันไม่ได้รั่วแต่ทีนี้เราจะเป่านะ อ่ามันจะมีฟองขึ้นหรือเปล่า เว้ย ลมอ่าขออภัยขออภัยลมแห้งโพดพี่น้องเอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหม นะเอาใหม่เอาใหม่นะครับ อันนี้เป่าฝั่งไอเสียนะทั้งทั้งที่มันไม่รั่วนะเมื่อกี้ทั้งทั้งที่มันไม่รั่วนะ นะครับทำไมนะครับทำไมวาล์วไม่รั่ว นะครับเวลาที่เอาลมเป่านะครับมันถึงขึ้นฟองนะครับอันนี้เราจะเป่าฝั่งไอดีนะเป่าฝั่งไอดีนะอ่า นะครับ อ่า มันมีเหตุผลนะครับ เดี๋ยวจะเล่าเหตุผลให้ฟังกันนะครับว่าทำไมนะครับว่าทำไมนะครับ อ่า เวลาที่เรานะครับเอาลมมาเป่านะครับ มันจึงมีฟองขึ้นทำไมผมถึงต้องห้ามนะครับ อ่า เดี๋ยวเป่าให้ดูอีกรอบหนึ่งเป่าให้ดูอีกรอบหนึ่งอ่า นะครับ อันนี้เป่าพอร์ต ไอ ดี นะ เป่าพอร์ต ไอ ดี นะเนี่ย นะ นี่เป่าเลย ไอ ดี เดิมมันรั่วอยู่แล้วนะครับ ไอเสียเดิมมันไม่ได้รั่วนะครับ ไอเสียเดิมๆมันไม่ได้รั่วเลยไอเสียเนี่ยนะครับ อ่า ไอเสียเดิมๆมันไม่ได้รั่วนะครับ ทุกท่านนะ แต่เอาลมเป่าแล้วมันรั่ว นะครับ อ่า ครับผมจากกรณีที่เราพูดไปเมื่อกี้ว่าอย่าเอานะครับ น้ำมันใส่เบ้าฝาสูบแล้วเอาลมเป่านะครับ อ่าทำไมถึงต้องห้าม ก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นที่แรกนะครับ เราก็เทสแล้วว่าวาล์วไอเสียมันไม่ได้รั่ว นะครับ วาล์วไอเสียมันไม่ได้รั่วนะครับ แต่นะครับ อ่าเราเอาน้ำมันใส่ปั๊บเราเอาอ่าลมมาเป่านะครับอ่าเราน้ำมันใส่ลมมาเป่าเนี่ยอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเมื่อกี้นะอ่ามันมี อ่ามันมีอ่าฟองอากาศขึ้นมา ทีนี้เราก็จะบอกว่าวาล์วรั่วนะครับอ่าผมเลยต้องทำการห้ามไง อ่านี่แหละนะครับ ผมก็เลยอ่าถึงทำคลิปออกมาบอกว่าห้ามทำแบบนี้ เพราะอะไรรู้ไหมมันจะไปหลอกตัวเราเองว่าไอ้วาล์วไม่อยู่วาล์วไม่อ่า วาล์วบดแล้วไม่อยู่วาล์วรั่วนะครับ ทั้งทั้งที่วาล์วมันก็อยู่เป็นปกติสาเหตุที่ว่า เอาลมมาเป่าเข้าไปแล้วทำไมลมมันถึงขึ้นอ่ามันถึงดันออกมาทางเบ้าฝาสูบได้ก็เพราะว่า แรงดันของลมมันไปยกใบวาล์วขึ้นนะครับ แรงดันของลมมันไปยกใบวาล์วขึ้นนะครับอ่าทำไมแรงดันของลมถึงไปยกใบวาล์วขึ้นได้ล่ะหนึ่งแรงดันของปั๊มลมแต่ละถังมันไม่เหมือนกัน อ่าหนึ่งแรงดันของลมแต่ละถังมันไม่เหมือนกันเป่าแรงมันก็ยกขึ้นมาเยอะ นะครับ แต่บางคนปั๊มลมเล็กท่อลมเล็ก มันก็เป่าแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะแรงอ่าแรงกดของสปริงได้ นะครับทีนี้รถของเราใช้งานมานานใบวาล์วบ่าวาล์วสึกถอยหลังลงไปใบวาล์วนะครับบ่าวาล์วสึกนะครับอ่าถอยหลังลงไปเนี่ยมันถอยหลังออกมาเนี่ย เมื่อบ่าวาล์วใบวาล์วนะครับมันสึกวาล์วมันถอยหลังออกมาสปริงเนี่ยมันก็อ่อนนะครับสปริงวาล์วเนี่ยพวกนี้มันก็อ่อนนะครับพอสปริงมันอ่อนนะครับไปบวกกับรถที่ผ่านการใช้งานมานานสปริงมันล้านะครับพอเรามาทำการเช็ควาล์วโดยการเอาลมเป่าเนี่ยนะครับตรงเนี้ย นะครับมันจะทำให้สปริงมัน แรงดันของลมเนี่ยมันเอาชนะแรงดึงของสปริงได้วาล์วมันยกมันก็เลยมีลมออกมานั่นเองนะครับทุกท่านนะอ่าตรงนี้แหละอย่าพลาดนะครับนี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำคลิปออกมาบอกผมก็เห็นหลายๆสำนัก อ่างัดผมแย้งผมนะครับอันนี้ผมทำให้ดูแล้วนะครับแล้วก็มีอาจารย์หลายๆสำนักออกมาพูดเรื่องนี้นะครับว่าอย่าเอาลมไปเป่าเข้าทางช่อง port นะครับการที่จะเช็ควาล์วโดยการเอาน้ำมันใส่ตรงเนี้ย ถ้าจะเช็ควาล์วรั่วโดยการเอาน้ำมันใส่เบ้าฝาเขาให้ใช้ vacuum เป็นตัวดูดนะเขาใช้ vacuum เป็นตัวดูดฟังดีๆเขาใช้ vacuum เป็นตัวดูดเขาไม่ได้เอาลมเป่าเข้าอ่าจำไว้นะครับทุกท่านนะเอาละนะครับทีนี้นะครับการเช็ควาล์วนะครับโดยปกติเขาจะให้เช็คแบบนี้ นะครับเอาน้ำมันใส่ตรงนี้ใช้ก็คือเอาน้ำมันเติมเข้าไปตรงนี้นะอันนี้เติมเข้าไปเต็มแล้วล่ะนะครับทุกท่านนี่เติมเข้าไปนะ อ่าเมื่อเติมเข้าไปแล้วเราจะใช้ลมเป่าทางด้านใบวาล์วนะครับทำไมถึงต้องใช้ลมเป่าทางด้านใบวาล์วก็เพราะว่าเวลาที่เครื่องยนต์ทำงานกำลังอัดมันจะดันให้วาล์วมันสนิทมากกว่าเดิมนะครับถ้ามันดันสนิทแล้วนะครับมันยังมีลมรั่วออกไปได้ก็ถือว่าวาล์วรั่วแล้วล่ะนะครับเราต้องเช็คแบบ นะ เห็นไหมมันไม่มีฟองขึ้นนะครับมันไม่มีฟองขึ้นนะทีนี้เราจะ test ไอ ดี ให้ดูนะ ไอ ดี เนี่ยมันรั่วอยู่แล้วนะครับ ไอ ดี ไอ ดี เดิมๆมันรั่วอยู่แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเรา test ให้ดูนะ ไอ ดี เดิมๆมันรั่วอยู่แล้ว นะครับอ่าถ้าวาล์วรั่วมันจะเป็นแบบนี้วิธีการเช็คนะครับอ่านะ ตรงนี้นะวาล์ว ไอ ดี นะ เห็นไหมแค่เป่าเบาๆมันก็ขึ้นแล้ว เนี่ยนะครับก็คือ ไอ ดี มันรั่วอยู่แล้วเวลาเราเช็คเราก็จะเช็คแบบนี้นะครับเห็นไหมไอเสียมันไม่ได้รั่วนะครับไอเสียมันไม่ได้รั่ว นะครับเป่ามันก็เลยไม่มีฟองขึ้นพอเรามาเป่า ไอ ดี นะครับฟองมันก็เลยขึ้นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นอ้าวล้มเออเอาแค่นี้แหละนะครับคลิปนี้นะครับมันล้มดีนักไม่มีคนจับให้ก็ขออภัยด้วยก็แล้วกันเอาคลิปนี้จบเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ